ในช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่พี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะเกิดความกุ้มใจนะครับอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะจนกระทั่งต้องไปกู้ยืมหนี้สินนะครับจากคนนั้นคนนี้หรือจากองค์กรนั้นองค์กรนี้ ผมใคร่อยากจะนำเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าหลักการอิสลามว่าด้วยการกู้ยืมเนี่ยอิสลามได้อนุมัตินะให้มีการกู้ยืมซึ่งกันและกันได้ดังโองการที่อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเมื่อท่านมีการกู้ยืมหนี้สินซึ่งกันและกันจนถึงเวลาที่ได้กำหนดตกลงไว้แล้วก็จงเขียนบันทึกไว้เสียเถิดนั่นคือหลักการที่อิสลามได้สอนให้กับผู้กู้ยืมและก็ผู้ให้ยืมทั้งสองจะต้องมีการเขียนบันทึกว่านะจำนวนเงินที่เรายืมนั้นนะเท่าไหร่และก็กำหนดชำระเมื่อไหร่และก็มีพยานที่จะรับรู้เรื่องการกู้ยืมนี้สองคนนะครับทีนี้ในส่วนของคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับอิสลามก็ได้มอบข้อที่ควรปฏิบัตินะในระหว่างที่เราเป็นเจ้าหนี้ก็คือและหากว่าลูกหนี้ของท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความขัดสนนะครับมีความลำบากนะที่จะจ่ายหนี้ก็จงให้โอกาสให้แก่เขานั้นได้ประวิงเวลาให้เขาได้นะมีเวลาจ่ายหนี้มากขึ้นเถิดนั่นคือหลักการที่อิสลามได้สอนให้กับผู้เป็นเจ้าหนี้ ถ้าหากว่าเราดูประวัติเขาแล้วแล้วก็เราได้ตรวจแล้วนะว่าเขาเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆเขาไม่มีความสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้จริงเราให้โอกาสเขานะอาจจะหนึ่งหนึ่งเดือนต่อไปสองเดือนต่อไปนะครับแล้วแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนในขณะเดียวกันมีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งนะครับซึ่งบอกถึงความประเสริฐของเจ้าหนี้ที่ให้โอกาสแก่ลูกหนี้ในการชำระหนี้นี่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านนบีว่าฉันได้ยินท่านนั้นได้กล่าวว่าคนที่ให้โอกาสแก่ลูกหนี้นะครับในการจ่ายหนี้เนี่ยให้เวลาเพิ่มขึ้นนี่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนเขานบีก็ตอบว่าใช่คนที่เราสัญญาว่าให้เช่าจ่ายหนี้ภายในหนึ่งเดือนนะช่วงหนึ่งเดือนที่เราให้เขายืมหนี้เราเนี่ยเสมือนว่าเราได้ให้บริจาคแก่เขานะครับสมมติว่าเราให้เขายืม หนึ่งหมื่น บาทนบีบอกว่าเราจะได้ผลบุญเหมือนซอดาเกาะห์ทุกวันนี่ หนึ่งหมื่น บาทให้กับเขาคนนั้นเป็นเวลาสามสิบวันพอถึงเวลาสามสิบวันแล้วเขายังไม่มีเงินที่จะมาจ่ายหนี้เราเนี่ยเราให้เวลาเขาอีกหนึ่งเดือนนะเดือนหน้าค่อยจ่ายก็ได้อีกสามสิบวันเนี่ยนบีตอบว่าเขาก็จะได้ผลบุญเหมือนกับเราให้บริจาคเงินให้เขาวันละ สองหมื่น บาทสองเท่าของเงินที่เรายืมครับพี่น้องนี่คือความประเสริฐครับผมอยากจะให้พี่น้องที่เป็นเจ้าหนี้นะครับได้เห็นถึงความสำคัญและก็ความประเสริฐในข้อนี้และให้โอกาสนะครับแก่ผู้ที่เป็นลูกหนี้นั้นในการที่ให้ไปหาเงินมานะครับจ่ายในเวลาที่เราได้ให้โอกาสแก่เขา สำหรับลูกหนี้ก็เช่นกันก็อย่าทำเป็นเรื่องเล่นๆนะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคนที่ตายชะฮีดนั้นเขาจะได้รับการอภัยโทษบาปทุกอย่างเว้นแต่หนี้เท่านั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่อภัยให้ นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่น้องทุกคนที่นะไปกู้ยืมเขาไปขอเงินนะเพื่อนะจะนะกู้จากใครคนใดคนหนึ่งนั้นขอให้เขามีเจตนาว่าเขาจะจ่ายนะผู้ใดที่ไปกู้ยืมเงินและก็เขามีเจตนาว่าจะจ่ายเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยให้เขามีริสกีในการที่จะจ่ายหนี้ได้นะครับที่ท่านนบีได้บอกนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เป็นลูกหนี้วันแรกที่ไปกู้ยืมเขาต้องมีเจตนาว่าฉันจะพยายามหาเงินมาชำระหนี้ให้ได้และก็สองถ้าถึงเวลาแล้วนะครับเราไม่มีเงินที่จะจ่ายนี่ก็อย่าบ่ายเบี่ยงหรือว่าอย่าเป็นนะคนที่ปิดโทรศัพท์หายหนีเลยนะไลน์ก็ไม่อ่านโทรก็ไม่รับไม่นะไม่ถูกตามอิสลามครับพี่น้องอิสลามสอนให้เราไปหาเจ้าหนี้และก็บอกตามตรงว่าพี่ครับผมไม่มีเงินที่จะจ่ายเดือนเดือนนี้นะขอโอกาสให้ผมอีกหนึ่งเดือนได้ไหมอินชาอัลลอฮ์ผมจะพยายามหาเงินมาให้พี่ได้นั่นคือหลักการนะครับที่อิสลามสอนให้กับลูกหนี้เช่นกัน สุดท้ายนะครับการที่เราเป็นหนี้ก็ให้เรานึกถึงเสมอว่าถ้าเราเกิดอะไรขึ้นกับเรานั้นทรัพย์สินของเรามรดกของเรานี่ส่วนหนึ่งก่อนที่จะเป็นมรดกกับลูกๆนั้นจะต้องมาจ่ายหนี้เสียก่อนดังนั้นเราควรที่จะวะซียัตนะสั่งเสียให้กับลูกหลานว่าอายอนี่นะเป็นหนี้อยู่หมื่นบาทนะก่อนหลังจากที่อายอตายนี่ถ้าอายอยังไม่ทันจ่ายหนี้ต้องเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปให้นะครับเจ้าหนี้ก่อนนะก่อนที่คนอื่นจะเป็นมรดกของลูกๆต่อไปนะครับก็นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องได้ทราบนะหลักการอิสลามเกี่ยวกับการกู้ยืมนะทั้งข้อปฏิบัติสำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้และก็ข้อปฏิบัติสำหรับคนที่เป็นลูกหนี้นะครับขออัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานริสกีที่ฮาลาลแก่เราและก็ขอให้เรานั้นได้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลานะครับที่ดีที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักใคร่นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์